ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการบริหารการศึกษา ตามภาระงาน สี่ ด้าน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำภาระงานที่กำหนดดังต่อไปนี้ ด้านวิชาการ การวางแผนงานโรงเรียนบ้านทุ่งได้ประชุมจัดทำโครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ เช่นโครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการในการจัดกิจกรรมการซ่อมเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทย โครงการยกระดับและพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย รวมถึงการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนงานด้านวิชาการ และจัดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการพัฒนาสาระท้องถิ่นตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำหลักสูตรระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำหลักสูตรระดับท้องถิ่น ตามจุดเน้นของสถานศึกษามาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม มีการดำเนินการนิเทศ ติดตามผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้จัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และจัดบรรยากาศห้องเรียน การเลือกใช้สื่อและจัดทำสื่อการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระดับชั้นประถมวัยมีครูผู้สอนจำนวน สาม คน สาม ชั้นเรียน ได้จัดทำแผนประสบการณ์ ระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ของแต่ละรายวิชา รวมถึงจัดทำแผนเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เพื่อเอื้อต่อนักเรียนที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลและดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน ได้กำหนดระเบียบการวัดประเมินผลการเรียน จัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดระหว่างทาง ปลายทาง และนำผลมาใช้ในการสอนซ่อมเสริม เพื่อปรับปรุงแก้ไขผู้เรียนที่มีความบกพร่องอย่างต่อเนื่อง การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำรายงานการวิจัยระดับชั้นเรียน ชั้นปีละหนึ่งเรื่อง อาทิเช่น การวิจัยใช้เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ การวิจัยผลของเทคนิคการสอนคิดคำนวณตามแนว เวทคณิต และเผยแพร่ผลงานวิจัยทั้งในและนอกสถานศึกษา
ลบหนึ่งบวกสองตอบ
การนิเทศการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดประชุม เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายในโรงเรียน โดยจัดทำแผนการนิเทศภายใน ภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อบันทึกผลมาเปรียบเทียบการเรียนการสอน ตลอดจนสรุปรายงานผลการนิเทศ และนำผลการนิเทศมาพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การแนะแนว โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดกิจกรรมแนะแนว ด้านสถานศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม โดยมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนตามความสนใจ กิจกรรมโฮมรูมให้คำปรึกษา และดูแลส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียน และกำกับติดตาม ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน มาตรฐานคุณภาพของผู้เรียนกระบวนการบริหารและการจัดการ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับดีเลิศ การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ครูโรงเรียนบ้านทุ่ง ได้จัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อเทคโนโลยี นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมห้องเรียนกับการจัดการเรียนรู้ เป็นนวัตกรรมการศึกษา ที่ได้นำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ โดยโรงเรียนบ้านทุ่งส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน รวมถึงส่งเสริมนิสัยรักการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับศิษย์เก่า การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การปฏิบัติงานร่วมกับชุมชน และการร่วมกิจกรรมกับสถานการศึกษาอื่นๆ ด้านการบริหารงบประมาณ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานการประชุมคณะกรรมการ รวมถึงสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณรอบ สิบสอง เดือน และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการที่รับผิดชอบ การจัดหาพัสดุตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง หลักฐานและรายงานการจัดหาพัสดุ จัดทำทะเบียนคุมหลักฐานจัดซื้อจัดจ้าง ทะเบียนคุมทรัพย์สิน ทะเบียนคุมวัสดุ ใบเบิกจ่ายพัสดุ และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี พร้อมรายงานการตรวจสอบพัสดุประจำปี การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีการเงิน โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน คำสั่งแต่งตั้งกรรมการเก็บรักษาเงิน คำสั่งแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบ และรายงานเงินคงเหลือประจำวัน จัดทำทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ทะเบียนคุมเงินงบประมาณ ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ทะเบียนคุมการจ่ายเช็ค และรายงานการรับเงินและนำส่ง ตลอดจนจัดทำเอกสารผลการดำเนินงานรอบ สิบสอง เดือนในระบบ e-budget การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย จากนั้นดำเนินการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจ่ายเงินอุดหนุนให้นักเรียนหรือผู้ปกครอง งานบริหารฝ่ายบุคคล งานการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาและงานวิทยาฐานะ ได้จัดทำข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา รายงานการบริหารอัตรากำลัง แผนอัตรากำลัง และรายงานผลการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงงาน พี เอ งานบำเหน็จความชอบ ได้จัดทำแบบรายงานผลการปฏิบัติงานราชการของครู และบุคลากรทางการศึกษา ประกาศหลักเกณฑ์ขั้นตอนการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ และจัดทำรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงจัดทำเอกสารหลักฐานการแจ้งผลการประเมินเลื่อนเงินเดือน งานการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาครู จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ทะเบียนประวัติและการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดทำทะเบียนคุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทะเบียนคุมวันลาข้าราชการครู และสรุปวันลาประจำเดือน รวมถึงเอกสารระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำแผนงานโครงการประชาสัมพันธ์ โดยมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อบริหารการจัดการ ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ ข้อมูลชุมชน สื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบ การวางแผนการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศและสมรรถนะครู รายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา โครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา แผน บี ซี พี ของสถานศึกษา การดำเนินงานงานธุรการ โรงเรียนบ้านทุ่งได้ปฏิบัติงานตามคู่มือ มีการติดตาม ประเมินผล และปรับปรุงงานธุรการ เอกสารการดำเนินงานธุรการ เอกสารการรับส่งหนังสือ สมุดตรวจราชการ สมุดเยี่ยม สมุดหมายเหตุรายวันที่เป็นปัจจุบัน การดูแลอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านทุ่งจัดทำคำสั่งปฏิบัติงาน คำสั่งแต่งตั้งเวรยาม ผู้ตรวจเวรยาม รวมทั้งมีคู่มือการปฏิบัติงาน มีการรายงานประเมินผล การดูแล การใช้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม การจัดทำสัมมโนประชากรวัยเรียนและการรับนักเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบติดตามข้อมูลเด็ก รายงานข้อมูลรายชื่อเด็ก ประกาศรับนักเรียน และแผนการรับนักเรียน งานกิจกรรมนักเรียนสภานักเรียน ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งสภานักเรียน ระเบียบสภานักเรียน คู่มือสภานักเรียน โครงสร้างสภานักเรียน และการรายงานการประชุม รายงานผลการดำเนินงาน งานกิจการนักเรียนอาหารกลางวัน ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน เอกสารการจัดหาอาหารกลางวัน และจัดซื้อจัดจ้าง หลักฐานการตรวจรับอาหารในกรณีที่ สาม การจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ งานกิจการนักเรียนลูกเสือเนตรนารี มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการบริหารงาน ผู้บริหาร และครู แต่งกายด้วยชุดลูกเสือ มีการจัดกิจกรรมเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรม พร้อมทั้งจัดทำรูปเล่มสรุปผลการดำเนินงาน การบริหารความเสี่ยง โรงเรียนบ้านทุ่งได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมภายใน จัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยงของสถานศึกษา ตลอดจนรายงานการควบคุมภายใน การดำเนินการประหยัดพลังงานของสถานศึกษา ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน และบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้า และน้ำมันเชื้อเพลิงบนเว็บไซต์ e-report การปฏิบัติงานของผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนางสาวทิพกาสาธรรม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ตีบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่ง ผลงานการปฏิบัติงาน อาทิเช่น เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรมถอดบทเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ จัดกิจกรรมไหว้ครู เข้าร่วมพิธีรับมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นต้น เกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม กลุ่มเครือข่ายผาไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งได้ร่วมเข้าการแข่งขันทั้งหมด สิบห้า รายการ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สิบ รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน สาม รายการ และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง สอง รายการ ได้เป็นตัวแทนระดับเครือข่าย เจ็ด รายการ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านทุ่งขอขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขตหนึ่ง ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินการนิเทศการบริหารจัดการศึกษาตามภาระงานของโรงเรียน สี่ ด้าน และจุดเน้นการจัดการศึกษาเพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเกิดคุณภาพมากยิ่งขึ้น